เอาละฮะ กลับมากันต่อเลยดีกว่ากับ Content Creator Tycoon มาตอนนี้สตูดิโอน้อยๆ เราก็กลายเป็นออฟฟิศหลังเบ้อเร่อแล้วมา แล้วก็ตอนนี้ผมฟาร์มเงินมานิดหน่อย เท่าที่ <laughs> เท่าที่จะฟาร์มได้ มาเรามาสร้าง tycoon กันต่อ เริ่มจากข้างหน้าเลยมา สร้างที่ต้อนรับ ไหน พนักงานต้อนรับใช่ไหม เพิ่มเงินอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ อื้อหือ นายนายอย่าเพิ่งหลับ มามา แล้วก็อัปเกรดเซิร์ฟเวอร์ อัปโหลดเร็วขึ้น นี่ จัดไปเลย อันไหนอีก โอ้ มี passive income ด้วย มามาจัดมา โอ้ ได้ทีละ สี่ร้อยห้าสิบ โอเค โอเค ไหนไหน อันนี้ บวกอีก สิบ นาที storage จัดไป อันนี้ก็บวกอีก สิบ นาที จัดไป <laughs> ฟาร์มเงินมาแล้วซื้อยับยับเลย มา อันนี้จ้าง จ้าง จ้าง อะไรนะ Analytics <laughs> ไม่ทันได้อ่าน อ่ะ อันนี้จ้างเทค คน คน <laughs> คนรีวิว คนรีวิวพวกอุปกรณ์เทคโนโลยี อ่ะ จัดไป คนรีวิวเทคโนโลยีแบบโปร ตอนนี้เรามีความจุอยู่ที่ หกสิบเอ็ด นาที โอเค ไหนอีก ไหนอีก อ่า อันนี้สร้างโต๊ะ สร้าง station ไม่เอา อันนี้ขยายข้างล่างอะไรนะ เพิ่มเงินอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ใช่ไหม ใช่เหรอ <laughs> เอามาซ่อนอยู่ใต้บันไดเนี่ยนะ อันนี้ก็เพิ่มเงินอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ พิซซ่าปาร์ตี้ ดูข้างบนสิ โอ้โห บันได คือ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  เดินแบบคือคือคืออ้าว เออ เออออฟฟิศเราแปลกๆนะ ไหนอันไหนมีให้ทำอะไรอีก โอ้ อันนี้เพิ่มอีก สิบห้า นาที storage เยี่ยม แล้วก็นี้เพิ่มอีกหนึ่งนาทีในการอัด จัดไปจัดไป อันนี้รีวิวอาหาร มา จ้างมาคนรีวิว แบบมือโปรก็จัดไปเลย โอ้ มีแบบไอ้นี่ด้วยนะ ยูทูบเบอร์แบบบวกบวก King of Ohio จัดไป จัดไป เพิ่มเงินอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเงินอีก อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะหมดแล้วตังฉันจะหมดแล้ว ไหนมีอะไรน่าซื้อน่าจับจองมั่ง ก็น่าจะเอาข้างล่างให้หมดก่อนไหม อ่ะ ซื้อไปเลยบวกอีกหนึ่งนาทีในการอัด นี่ก็บวกหนึ่งนาทีในการอัด โอเค มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม แล้วก็ขยายด้านข้างนะ อึ๊บ อันนี้ Sound Effect โอ้ บวกเงินอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม Edit โอ้ ห้องตัดต่อ โอ้ ถ้ามีอย่างนี้นะ โอ้โห สบายเลย ไหน จ้างนักตัดต่อแบบ professional เพิ่มอะไรนะ เพิ่ม speed ในการอัด โอเค อื้อหือ แต่นายสายขาดไม่ใช่เหรอ แล้วก็นี่อะไรเอ่ย อ๋อ เพิ่มอีก สิบ นาที storage จัดมา จัดมา ไหน ตอนนี้เราอัดได้เท่าไหร่ เต็มที่ แปดสิบหก โอ้ เยี่ยมไปเลย อันนี้ขายได้เท่าไหร่เอ่ย ปึ๊บ เทควิดีโอ จัดมาสิ แปดสิบหก นาที จื๊บ มา โอ้ เจ็ดพันเจ็ด เลยนะ โอเค โอเค และรีวิวอาหารล่ะ อันนี้อะไรอะ Security โอเค จัดมา เพื่อความปลอดภัย นักรีวิวอาหารเต็มยัง เต็มแล้ว เก็บมา เก็บมาก่อน อืม มีด้านบนอีกเหรอ ขอดูก่อน โอ้ โอ้ เยอะแยะ อันนี้อะไรเอ่ย แดนนะ with the pen ด้วย <laughs> จ้าง ช็อปดิเลียน ลาแลกแฮมเหรอ ไม่รู้จัก อืม จ้างแบบมือโปรมา มา เฮ้อแป๊บเดียวตังค์เหลืออยู่สองหมื่นโอ้โห ไปไวมาก ไหนมาดูสิ ทำอะไรได้อีก อันนี้ View Art อ่า น่าจะเป็นของตกแต่ง อันนี้ Fake Outdoor ของตกแต่ง อันนี้ โอ้โห ไว้ดู อ่า อ่า จัดได้ไหนก็จัดมาก่อน นี่ Outdoor แบบหลอกๆ พันห้าเลยนะ Make a prank video Make prank เออ อ่ะ มาจากไหนเนี่ย อ่ะ ถ่ายทำในการแกล้งใคร เอามา หนึ่งหมื่น เวิร์กช็อปอีก แล้วก็ ดี ไอ วาย Project นะ อืม อันนี้ อ๋อ คนจ้างอีก หมื่นห้าพัน แล้วก็อันนี้บวก storage อีก สิบห้า นาที เอ่อ ซ่อมกล้องที่พัง <laughs> อ่ะ ไหนลองดู food review สิ ได้เท่าไหร่ ได้กี่บาท อู้ สี่หมื่นแปดพัน เลย อู้ ธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหน เอามา เอามา แล้วก็ นี่ จ้าง Master Prankster คนแกล้งแบบ master เลยนะ อืม แล้วก็นี่ จ้าง เอ่อ พนักงานก่อสร้าง จัดไป อ๋อ จ้าง <laughs> จ้างคนงานมารีวิว อ่ะ เพิ่ม storage ไปหน่อยซิ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง แป๊บเดียว อ่ะ เอา food review ไปอัพก่อน อัพโหลดคลิปก่อน มา อีก สี่หมื่นแปดพัน จ้างแบบมือโปรมาเลย นี่ แล้วก็ตอนนี้ ขยายด้านข้างได้กับ Build Art ได้ ขยายด้านข้างก่อนละกัน อันนี้ boardroom นะ คือ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คืออะไร ห้องประชุมใช่ไหม น่าจะใช่ อืม งั้น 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 ตรงนี้ใช้ค่า sub ตรงนี้ใช้ร้อย sub เพื่อทำให้เนี่ย พนักงานของเราอัดได้เร็วขึ้น โอเค โอ้ เป็นแท่นวาง ไหน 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 ดูซิ รายละเอียด โอเค congratulations for serve อะไรเนี่ย ตัวเล็กมองไม่เห็น ช่างมัน ช่างมัน อันนี้ใช้ หนึ่ง M sub เพิ่มอีกหนึ่งนาทีในการอัด โอ้ เป็นโล่ทองนะ โล่เงินโล่ทองแล้ว อันนี้ บวกอีกสามนาทีต่อการอัด อ่ะ ใช้ สิบ M sub เรามีถึงอยู่แล้ว นี่โล่ไดมอนด์ โอ้โห กาดพี่ จะนั่งแอคไปไหนเนี่ย มา อันไหนต่อ Build Art เหรอ กับ boardroom ขอดู boardroom ก่อน นี่ ห้องประชุมจริงๆด้วย โอ้ย อันนี้เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ more sub เลยนะ อันนี้เพิ่มความเร็วในการอัด โอเค เอามา Food Review แล้วก็ สตูดิโอ สอง จัดมา คลิปแกล้งคน แล้วก็รีวิวก่อสร้าง อันบนเรามีไหม <laughs> ลืมไปแล้ว อ๋อมีมีมี โอ้ย เสียงจะหายไปไหน อ่ะ คลิปเต้นจัดมา มาดูกันสิ สามวิสาม <laughs> สามคลิปวิดีโอ อ่ะ food review ก่อน ได้เท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบเอ็ด ได้ห้าหมื่นหก แล้ว prank ล่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ prank ได้หมื่นสี่เองอ่ะ อ่ะ ดี ไอ วาย วิดีโอ คนก่อสร้าง สองหมื่นห้า แล้วเจ้านักเต้นล่ะ เจ็ดหมื่น ห้องนี้ไม่มีใครให้อัพแล้ว ส่วนตรงนี้เหรอ ไว้ก่อนละกัน แพง อ่า view art faster upload อ่ะ จัดมา เอ๊ะ พี่วาดในห้องนี้เลยนะ อันนี้ trick shot โอ้ ทำแบบ trick shot เอา เอาอะไรเอ่ย เอา อ่ะ trick shot เอามาก่อน เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ extra cash wear colorful pants อืม เฮ้ย สีทองเลยนะ โอ้ อันนี้อะไรเอ่ย personal office ห้องส่วนตัว มองอยู่ตรงไหน ห้องส่วนตัวเราอยู่ด้านข้าง โอเค โอ้ แล้วก็อัปโหลดตรงนี้ได้ด้วยนะ มีโน้ตบุ๊กเป็นของตัวเอง โอ้ แล้วอันนี้ Channel Admin บวกอีกหนึ่ง ต่อการอัด แล้วก็ตกแต่ง Channel เก้าหมื่นล่ะ งั้น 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 พี่เอามา ตอนนี้เราอัดได้ครั้งหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ แปด โอเค ครั้งหนึ่งอัดได้แปด อ่ะ จาก จากเต้นตอนแรกมันได้เจ็ดหมื่นใช่ไหม เรามีเงินเพิ่มมาอีกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้โห เพิ่มมาอีกสามพัน พอไหม เก้าหมื่นพอ อ่ะ จัดมา Interact อ๋อ ก็เป็นช่องใส่นู่นนี่นั่นเฉยๆ ไม่มีอะไร ตรงนี้ ตรงนี้ ว่าตรงนี้ก็มี passive income นะ โอ้ แต่ห้าแสนเลย อันนี้ทำให้ YouTube เราอัดเร็วขึ้น ใช้ล้านเจ็ดซับ โอเค เรามี เรามี คนนี้ คนนี้คือ ไอโชสโลใช่ไหม อ้าว ไปนั่งซ้อนทับเขาเฉย อันนี้บวกอีกสิบ storage โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปก่อน มา นักเต้นอ่ะไปสิ นักเต้นจัดมาอีก เจ็ดหมื่นสามพัน จัดไป ไหนนะ <laughs> เผลอแป๊บๆลืม บวกอีกสิบ storage มา อันนี้ อ๋อ Make Factory จะเป็น passive อีกทางหนึ่งนะ อ่ะ ขยายเลย ยัง ยังไม่มี ยังไม่มีจ้างคนทำก็ขยายห้องไปก่อน ระหว่างรอ อ่ะ แดน ขายไป ฟู้ดรีวิว ขายไป ขายอะไรล่ะ อัพโหลด เออ มาข่งมาขาย ไหนดูสิ ได้ยัง ได้แล้ว ปึ๊บ อ่า โอ้โห เผาคลิปเสียกันอย่างนี้เลยนะ โอ้โห อันนี้พี่จะเสร็จแล้วเนี่ย คลิปเต้นได้เยอะสุดแล้ว อันนี้เขาต้องการเท่าไหร่นะ โอ้ ห้าแสน passive income ต้องเก็บ ห้าแสนก่อนละกัน มา เอาละครับ ผมตอนนี้ก็ฟาร์มจำนวนความยาวคลิปมาพอสมควรแล้ว เจ้าแดน เจ้าคนเต้นนั่นแหละ <laughs> นี่ความยาวคลิป ห้าวัน สองชั่วโมง สามนาที มาดูซิ ได้เท่าไหร่ ปึ๊บ โอ้ ห้าล้านสามเลยนะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ถือว่าดีมาก มา ก่อนอื่นเลยขอนี่ Passive Income จัดไปได้ทีทับ <laughs> ลิ้นพัน ได้ทีละเท่าไหร่เพื่อน โอ้ แปดพันเจ็ด เยอะอยู่นะ อืม งั้นตรงนี้ ตรงนี้เขาให้เราอัดเองแน่เลยอะ Trick Shot เนี่ย งั้นไปดูห้องอื่นก่อน นี่ก็ Passive Income จัดมา Make Line อันนี้ขยาย Make Line นะ เพิ่มเงินอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มา โอ้นี้ได้ สามพันสองร้อย โอเค อันนี้ก็ Passive Income เหมือนกัน จัดมา จัดมา โอ้ ได้สองคนเลย Passive Income แล้วก็บอก <laughs> แล้วก็บอก แล้วก็บวกความจุ Storage อีกสิบ ลิ้นรัวไปหมดแล้ว อ้าวสวัสดีเพื่อน แล้วก็อันนี้ Start Exclusive เอ่อ ตัวหนังสือมันทะลุกำแพง และอันนี้เอ่อ Make Limited Time อ่า เพิ่มราคาใช่ไหม Overprice บวกอีก สามสิบ Storage นะ และอันนี้ล่ะ โอ้ make more expensive เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ extra cash แล้วก็อันนี้ บวกหนึ่ง minute ต่อการอัด โอ้ โดมินัส อืม ไหนดูซิ มีอะไรอีกไหมเอ่ย ถ้าเกิดเราหาไม่เจอเนี่ย เราสามารถกดไอเดียเครื่องหมายอะไรเอ่ยได้ เขาจะบอกว่าเราเหลืออะไรบ้าง ไหนไหนอ๋อ ห้องนี้นี่เอง อ่ะ ปิดไปก่อน อ่ะ อัพ ไม่ใช่อัพ อัดคลิปเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ more subscribe อ่า อันนี้ faster YouTube นะ ใช้ แปดแสนห้าหมื่น sub โอเค อันนี้บวกความจุอีก สามสิบ minute สามสิบ นาที แล้วทำไมเอ่อกระดานมันสว่างวาบซะขนาดนั้นล่ะ นี่เรานั่งหัวโต๊ะอ้อเป็นไง โห อะไรมั่งเนี่ย Nvidia เอ เอ็ม แซด เอ็น นะ โอ้ อะไรเต็มไปหมดเลย ไหนไหน เหลืออันไหนอีก เหลือข้างล่าง อ๋อ โอเค เหลืออันนี้สินะ เราจะไปสู่ตึกระดับ tower กันแล้ว นี่ หกล้าน ไม่นานไม่นาน ป่ะ ฟาร์มจำนวนคลิปกันต่อ แต่ก่อนอื่นเลยนั้น ผมอยากดูไอ้นี่ การอัดของ Trick Shot เป็นการชูตเนาะ โอเค เราทำได้ครั้งหนึ่งเท่าไหร่สี่สามสิบห้าไปสี่สิบสองก็ได้เจ็ดใช่ไหมทีละเจ็ดโอ้แต่เราทำเร็วอยู่นะ แสดงว่าที่เขาบอกอัดเร็วเนี่ยก็คือ คือตัวเราใช่ไหม อัดเร็วขึ้น น่าจะใช่ งั้นเดี๋ยวลองดูซิว่าครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วจะได้เท่าไหร่ Trick Shot เนี่ยน่าจะได้เยอะสุดแล้ว เพราะมันเป็นอันดับสุดท้ายเลย โอเค เต็มแล้ว มาดูซิหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นาที ได้เท่าไหร่ อัปโหลดปึ๊บ โอ้ สองแสนเลยนะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ส่วนอันนี้พี่เต็มแล้วใช่ไหม เอามา ร้อยเก้าสิบเอ็ด นาทีเท่าไหร่ ดูสิ แสนเจ็ด โอ้ ไปไปมามาก็เหลือเก็บตังค์อีก เท่าไหร่นะ ล้านห้า โอ้ แป๊บเดียว แป๊บเดียว เราก็อัดไอ้นี่เลย trick shot รัวๆ ไหนดูสิ ใกล้เต็มหรือยัง ใกล้เต็มแล้ว หนึ่งครั้ง ผมตีถูกๆไว้เลย สองแสนอ่ะ เพราะมันได้สองแสนกว่า เต็มหนึ่งครั้ง สองแสน แล้วก็ passive income เนี่ย มันก็ปั้นเงินให้เราเหมือนกันนะเนี่ย แป๊บๆจะห้าล้านแล้วอะ ถือว่าดี ถือว่าดี เต็มแล้ว เต็มแล้ว เอามา อันนี้ก็เอามา ข้างบนนี้ไม่มี ลืมไป เอ๊ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บมาเหรอ เพื่อนหลบหน่อยสิ ขวางทาง ก็เก็บมาเนี่ย อ๋อ ผมไม่ได้เก็บอันนี้ ของ Trick Shot โถ่เอ้ย มามา Trick Shot ไปก่อน สองแสน สอง โอ้โห สองแสนแปด <laughs> อ่ะ แล้วก็คลิปนักเต้น นี่ ห้าล้านสี่แล้ว อีกหกแสนเอง มา แล้วก็นักรีวิวอาหาร อันไหนอีก นี่ คนคลิป คลิปแกล้งคน แล้วก็ช่าง ดี ไอ วาย ไป ไปรวบรวมคลิปข้างล่างต่อ ข้างล่างนี่ก็จะถูกหน่อย อันนี้ อันนี้ผมลืมไปแล้วเขาทำอะไร <laughs> อันนี้รีวิวพวกอุปกรณ์ไอที มา ไหนมาดูซิ อันนี้จอมันเริ่มเลยนะ แล้วตอนนี้เรามีคนติดตามอยู่ ยี่สิบสี่ ล้าน อ่ะ แล้วเพื่อนแกล้งอะไรเราเนี่ย โอ้ย ติด อ่ะ ติดเลยทีนี้ โอ้ เพื่อนนะเพื่อน เดี๋ยว แล้วออฟฟิศเราไม่มีประตูด้วย อ่ะ มาใหม่ <laughs> มาใหม่ อ่ะ unboxing วิดีโอ หนึ่งหมื่น โอ้ ไม่คุ้มละ อันนี้ล่ะ ดี ไอ วาย หกหมื่นสาม แล้วก็คลิปแกล้งคนอีก สามหมื่นห้า รีวิวเทคโนโลยี ยี่สิบสอง เค ฟู้ดรีวิว แสนสี่ มา หกล้านแล้ว ไวเหลือเกิน มา จัดไป ดูภาพรวมก่อน <laughs> นี่ ก็ใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยนะ ใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมพาทัวร์ก่อน นี่จุดแผนกต้อนรับ เหมือนจะหลับตลอดเวลา และนี้หน่วยสีเขียวใช่ไหม หน่วยสีเขียว แล้วก็นี้คือหน่วยอะไรเอ่ย ก็สีเขียวเหมือนกัน อ่ะ สตูดิโอหนึ่ง มี เอ่อ เหมือนคนเปิดกล่องสุ่ม แล้วก็รีวิวพวกอุปกรณ์ไอที มาไปชั้นสองกัน อ่ะ ก่อนไปชั้นสอง ในห้องนี้คือห้องตัดต่อ โอเค ใต้บันไดอย่าไปสนใจมันฮะ <laughs> แล้วก็อันนี้ไม่มีชื่อห้องนะฮะ ไม่มีชื่อห้องสตูดิโอ เป็นห้องรีวิวอาหาร ส่วนสตูดิโอที่สอง อันนี้ก็เป็น เอ่อ นี้คลิปแกล้งคน อันนี้ ดี ไอ วาย มา ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องเก็บโล่ต่างๆ นี่ โล่เงิน โล่ทอง โล่เพชร ครบ อ่ะ ชั้นสาม ชั้นสาม อันนี้ก็ขายสินค้าของเรา พวกเสื้อ พวกหมวก อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นอีกห้องหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องทำงานของเรา นี่ มีไอโชสโลอยู่ตรงนี้ ส่วนห้องนี้เขาไม่มีชื่อสตูดิโอบอก ห้องนี้ก็เป็นเกี่ยวกับคลิปนักเต้นกับ เอ่อ trick shot เป็นช็อตของกีฬา มา เราไปสู่ตึกตะงานละฟ้ากันดีกว่า อ่ะ มา พร้อมแล้ว ปลดล็อกเลย อู้ อู้ อะไรจะขนาดนั้นน่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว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  เมื่อกี้เหมือนเห็นเพื่อนลอย นาย นายทำไมลอยได้ โอ้ ไม่ธรรมดา ตึกตะงานละฟ้า แล้วก็ โอ้ รีเบิร์ต หนึ่งร้อยล้าน ไหนดูซิ เป็นการบวกทำคลิป ถาวรนะ permanent บวกหนึ่งนาที ทั้งตัวผู้เล่นแล้วก็ตัวยูทูบเบอร์ที่เราจ้าง แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ extra cash ถาวร อ่ะ และมีอะไรอีก มองไม่เห็นตัวหนังสือมันเข้ม อ่า permanent ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ more sub ได้ซับเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถาวร งั้น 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 ผมขอสำรวจตึกใหม่หน่อย ว่า <laughs> ว่าเขาเหลืออะไรไว้ให้เรามั่ง ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ หกแสน เขาก็เหลือนักเต้นไว้ให้เราเนาะ ก็ยังดี ก็ยังดี อืม โอ้ แต่มันดูอลังการมากเลยอะ ดูฮารูฮาลาซะเหลือเกิน อ่ะ แล้วก็ trick shot เนี่ยเขามีให้จ้างแล้ว นี่ สามแสน โอ้โห ลึกลับซับซ้อน เปรียบเสมือนฐานบัญชาการ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะ ช่วงนี้เวลาไม่ค่อยมี เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part ที่สาม ยังไงก็วันนี้ไปก่อนละกันครับ สวัสดีครับ